เราเริ่มมีนี่อยากับรถต่างจังหวัดเลยนะครับนี่เยอะมากครับ

आ, जा रहा हूं। दो सौ पच्चीस प्रेसा कैद करवाया था जिसमें अभी खत्म हो गया कौन सिर्फ 200 सौ रुपये हो गया นสามบจเก่งๆเดี <th> ๋ยววัีวันที่ใครขยันวัที่นี่เดือนเดอนเียนเ็น้อยครับเดีอมคยวบุตรเ็กน้อยครับเดือนมิเลียนวันที่เดือนมิเลียนวันที่เดือนมิเลี

เขาเปันน,ปนี้แออกทิปรถแรงครับรถแรงแซงนะขายมะพร้าวเนี่ยไม่คนขายมะพร้าวมีเป็นป้าด้วยคันหนึ่ง <S <S ยอดนี่เป็นกระาสานะเดกกจอาจอก